รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงกลัวเธออย่าให้เธอชะเง้อคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอจ้าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร นัดฉันไว้ทำไมไม่
เคารพ ข้าพเจ้านายสงกรานต์ สบุริศในนามผู้รับผิดชอบกิจกรรมเดย์แคมป์ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 55 วัด โบสถ์ดอนพรหม ขอขอบพระคุณ ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการจัดกิจกรรมในครั้งนี้
เด็กและเยาวชนมีความเป็นพลเมืองดีที่มีคุณภาพเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
ขวัญตาเจ้าอยู่แห่งใด มองมองไปขวัญใจทำไมไม่มา เธอบอกให้พี่มารอโอ้น้อเธอทำพี่ได้ เป็นเพราะเหตุอันใดขวัญใจทำไมไม่มาขวัญใจทำไมไม่มา มองเสียจนเก้อที่รักเธอนั้นคือใครกันมองมองไปจิตใจไว้วันมองมองไปจิตใจไว้วันที่รักฉันคล้ายกันกับเธอที่รักฉันคล้ายกันกับเธอ มองมองหา ขวัญตาเจ้าอยู่แห่งใด มองมองไป ขวัญใจทำไมไม่มา เธอบอกให้พี่มารอโอ้น้อเธอทำพี่ได้ เป็นเพราะเหตุอันใดขวัญใจ ทำไมไม่มาขวัญใจทำไมไม่มา มองเสียจนเรอที่รักเธอนั้นคือใครกันมองมองไปจิตใจไว้วันมองมองไปจิตใจไว้วันที่รักฉันคล้ายกันกับเธอที่รักฉันคล้ายกันกับเธอ ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลาวันคืนไม่คอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใครวันเวลาไม่เคยคอยใคร ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลาวันคืนไม่คอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใครวันเวลาไม่เคยคอยใคร มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดพ้นไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงานจะรับไว้ให้ร่วมการงาน อย่าเกียจคร้านการทำงานนะพวกเรา งานหนักงานเบาเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หายไม่ทำงานหลบหลีกงานด้วยเกียจคร้านเอาแต่สบาย
ให้รู้ไม่ต้องหยิบไป ระวังส่งไป นั่นแหละนั่นแหละหยิบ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  ตรงมาตรงมาตรงมาหยิบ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 
ข้าพเจ้า รู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรม Day Camp Scout Junior ในครั้งนี้ กิจกรรมได้ดำเนินมาถึงในช่วงท้ายคือ การปิดกิจกรรม Day Camp และ Scout Junior สิ่งที่ได้เห็นก็คือ ลูกเสือ สามารถปฏิบัติกิจกรรมผ่านทุกฐาน สิ่งที่ได้เห็นตามมาก็คือ มีทักษะกระบวนการครบทั้งสี่ด้าน สิ่งที่ทางผู้จัดทำกิจกรรมในครั้งนี้รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง และก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่า ลูกเสือทุกนายจะนำกฎปฏิญาณ ข้อปฏิบัติ ทักษะชีวิต จากกิจกรรมเดย์แคมป์นี้ไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันต่อไป ขอให้กิจการของลูกเสือโรงเรียนไทยรัฐเจริญรุ่งเรืองรุ่งหน้าสืบต่อไป ขอปิดกิจกรรมเดย์แคมป์และสเกลจูเนียร์ประจำปีการศึกษา 2566 ณ บัดนี้
ลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือเชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือลำลึก นึกพระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศาสีมาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย
ขอให้กิจการลูกเสือโรงเรียนไทยรัฐวิทยา55เจริญรุ่งเรืองไทยโย
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือเชื้อชาติไทย